ที่ไลน์เลยนะครับ หลังจากนั้นมาที่หน้าหลักนะครับ มาที่รูปฟันเฟือง แล้วก็มาบัญชีนะครับ มาอีเมล ให้ทุกคนจำอีเมลของตัวเองไว้นะครับ แล้วก็กดย้อนกลับ แล้วก็มารหัสผ่านนะครับ อ่า อ่า ถ้าจำรหัสผ่านไม่ได้ให้ตั้งใหม่เลยนะครับ โดยผมจะตั้งง่ายๆนะครับ อ่า ผมจะใช้ หนึ่งถึง ห้า นะครับ แล้วก็เติม ภาษาอังกฤษเข้าไปท้ายนิดนึง อ่า แล้วแต่จะสร้างนะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนที่นี่ก็ได้ แล้วแต่ทุกคน สะดวกจำได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้มันตรงกันทั้งบนทั้งล่างนะครับ สร้าง ให้จำตัวเองจำง่ายๆนะครับ
ครับหลังจากที่เรา ไป สร้าง รหัส ของ ไลน์ ใหม่นะครับ ให้ทุกคนเข้า มาที่ Google Chrome นะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์ Line Notify นะครับ ก็ให้เข้า ตัวแรกเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ระบบนะครับ ก็ให้ทุกคนใส่ เมล ตัวเองนะครับ ที่ไปตั้งไว้ใน ครั้งแรกนะครับ เมื่อเข้าสำเร็จแล้วจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ อของผมจะขึ้นอาทิตย์แบบนี้นะครับ ให้ติ๊ก ตรงนี้แล้วก็มาที่หน้าของฉันนะครับ หน้าของฉันแล้วอันนี้คือผมสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้ทุกคนมาติ๊กคำที่ ออกโทเค็นนะครับ แล้วก็ ช่องนี้เป็น ตัวตั้งชื่อบอร์ดนะครับ ว่า เราจะตั้งชื่อบอร์ดว่าอะไรสมมติว่าผมตั้งว่าตู้ไฟ ตู้ไฟหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วช่องนี้ก็หมายถึงว่าจะให้มันส่ง ไปที่ใคร อันนี้ก็คือส่งหาตัวเองจะอยู่ตัวแรกนะครับ แล้วก็กลุ่มนะครับผมลองส่งในที่นี้ผมลอง ส่งเข้ากลุ่มแล้วกันนะครับ เข้ากลุ่มนี้นะครับ แล้วก็มาติ๊กเขียว เนี่ยนะครับ ออกโทเค็นนะครับ จากนั้นเราก็คัดลอกตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ไปวางใน พวกเทคพวกอะไรก็ได้นะครับ กันลืม กันหายนะครับ จากนั้นผมจ่ายไฟเข้าบอร์ดไลน์นะครับ ถ้าจ่ายไฟเข้าบอร์ดไลน์แล้วไลน์จะปล่อย hotspot ตัวเอง ออกมาคือตัวนี้นะครับ Line Notify ตัวนี้นะครับ กด Connect เข้าไปเลยนะครับ ถ้าเกิด ใครยังไม่เคยเชื่อมต่อ กับบอร์ดนะครับ บอร์ดจะถามหารหัสให้เราใส่หนึ่งถึงเก้าเข้าไปเลยนะครับ กด Unhide ดูนะครับ แล้วก็กด Next นะครับ ปกติมันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับ ก็คือถ้ามันไม่เด้งให้ทุกคนเข้าพวก Explorer หรือว่า Google Chrome อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามนี้นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับ หรือถ้าพิมพ์แล้วมันไม่ขึ้น ให้ลองพิมพ์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดสองสี่สี่จุดหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้น ผมก็จะมา ติ๊กตรงตั้งค่า WiFi ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ WiFi ที่บอร์ดหาเจอนะครับ อันนี้คือใส่ชื่อ WiFi ที่ให้มันไปเกาะกับ ตัวไหนแล้วก็รหัส WiFi นะครับ ส่วนตรง Line Notify Token นี้ก็คือก๊อปรหัสเมื่อกี้นะครับ มาใส่นะครับ นี่นะครับ ผมก๊อปไว้ผมก็จะก๊อปมาใส่เลยนะครับ ผมก๊อปมาใส่ก่อนเลยนะครับ อันนี้คือ ช่องที่หนึ่งจะมีสองข้อความนะครับ ก็คือสถานะ active กับ no active นะครับ ประมาณว่าเหมือน มอเตอร์ run มอเตอร์ stop อะไรแบบนี้นะครับ ผมจะลองใส่ดูเลยนะครับ ผมจะใส่ภาษาไทยให้ดูเลยนะครับ สามารถใส่ภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ มอเตอร์ทำงานแล้วกันนะครับ ช่องนี้ก็คือมอเตอร์หยุดทำงานนะครับ อ่าแล้วก็ input ที่สองนะครับ ผมจะสมมุติเหตุการณ์ ประมาณว่า เอาไปใส่ที่ กิ่งกดเข้าบ้านนะครับผมจะใส่คำว่า มีคนมาแล้วกันนะครับ สมมุติคร่าวๆนะครับ คือมีคนมาเนี่ยคือการกดแล้วก็ปล่อยเนี่ยถ้าเกิดเราใส่สองช่องเนี่ยมันจะเหมือนว่ามันมีคนมาสองครั้งนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันส่งเราก็ใส่เครื่องหมาย แดดตัวนี้นะครับมันจะไม่ส่งอะไรทั้งนั้นนะครับ หลังจากนั้น ผมก็จะใส่ ชื่อ WiFi โดยผมจะมาติ๊กช่องนี้ให้มันกระพริบแล้วก็กดตอนนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสนะครับ รหัสที่บ้านผมก็คือหนึ่งถึงเก้าผมก็จะใส่ไปเลยนะครับ ผมก็จะมา อันไฮดูนะครับว่าเราใส่ถูกไหมเช็คดีๆนะครับ ก็ ผมจะทำสไลด์ไว้ให้นะครับ นี่นะครับ ก็คือใส่ชื่อ WiFi ใส่ รหัสโทเค็นแล้วก็ใส่ ข้อความที่จะให้ส่งไปภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะครับเราบันทึกนะครับ คือบันทึกแล้วมันจะขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมัน ออพอสมมติว่า เราเชื่อมต่อเสร็จแล้วครับ มันจะมี แอล อี ดี สี น้ำเงินติดตรงนี้นะครับ ก็คือบอร์ดได้ connect แล้ว อันนี้ก็ แอล อี ดี แสดงสถานะไฟเข้าปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ การต่อวงจรนะครับให้ดูจาก terminal ที่ตรงกับตัว G ตัวนี้นะครับก็คือ ground นะครับให้เป็น common นะครับหลังจากนั้นก็ ไล่มาเลยนะครับเป็นสวิตช์ที่หนึ่งสวิตช์ที่สอง สาม สี่ ห้านะครับ ไฟเลี้ยงก็เจ็ดถึงสิบสามโวลต์นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองกดสวิตช์ดูนะครับ จะเห็นคำว่า Line Notify Start นะครับ ตอนนี้ผม เวลา สามทุ่มยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ผมได้กดแล้วก็ บอร์ดจะส่งคำว่ามอเตอร์ทำงานนะครับ ผมก็ลอง กด off ดู บอร์ดก็จะส่งมาว่ามอเตอร์หยุดทำงานอะไรแบบนี้นะครับ สวิตช์ที่สองนะครับที่ผมบอกว่าสมมติว่า จำลอง ก็คืออยากให้มันส่งมาครั้งเดียวอะโดยกดสวิตช์นะครับ เนี่ยนะครับ เรากด แล้วก็ปล่อย มันก็จะส่งมาแค่ครั้งเดียวนะครับ อีกครั้งครับประมาณนี้ครับ อ่า แล้วก็สมมุติว่าเราอยากแก้ไขข้อความหรือว่าแก้ไข ชื่อ Wi-Fi รหัส Wi-Fi อะไรก็แล้วแต่นะครับให้ทุกคน ให้มากดสวิตช์ ตรงนี้นะครับตรงสวิตช์หนึ่งตรงนี้นะครับ กดครั้งหนึ่ง บอร์ดก็จะปล่อย hotspot ตัวมันออกมาคือตอน ก็ ทำการ connect อ่า ตัวนี้มันมันเด้งมา connect รอสักครู่ก็จะขึ้นหน้าเดิมนะครับ ก็ มาตั้งค่าใหม่นะครับ เราอยากลบอยากเพิ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวที่สามผม เพิ่มคำว่า run กับ stop เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง แบบนี้นะครับแล้วก็ ใส่ชื่อ Wi-Fi นะครับเหมือนเดิมนะครับ รหัส ครับ เมื่อเราใส่แล้ว ก็กดบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตว่าไอ้ Hotspot Line Notify หายไปแล้วนะครับ พอบอร์ดเริ่มสตาร์ทการทำงานครั้งแรกมันจะส่งมาแบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นข้อความคำว่า ตู้ไฟหนึ่งแล้วก็ คำว่า Line Notify Start นะครับ ขึ้นมาแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ เหมือนเราปิดไฟแล้วก็เปิดไฟมันก็จะขึ้นตัวนี้มาเหมือนเดิมนะครับ ลองกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ ถึงแม้เราจะกดค้างหรือไม่ค้างอะไรมันก็จะขึ้นตาม สถานะ ที่เราใส่ข้อความเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเมื่อกี้ผมได้เพิ่มสวิตช์ที่สามเข้าไปนะครับ ผมก็จะลองกดดูนะครับ นี่นะครับ ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษก็ ใช้ได้ ตามปกตินะครับ